สวัสดีค่ะ มาทำภาพให้เห็น เพราะว่าใกล้เสร็จแล้ว น่าจะพรุ่งนี้เรียบร้อย เข้าใจว่าแบบนั้น <laughs> เข้าใจว่าแบบนั้น ถ้า เอ่อ ดินฟ้าอากาศไม่เป็นอุปสรรค เสียงเริ่มแหบและแตกมาก แตก แตกไปทางไหน <laughs> ก็โดยภาพรวมนะคะ ก็ได้อย่างใจ แบบที่อยู่ในหัวที่เคยบอก ก็เริ่มออกมาทีละสิ่ง ทีละสิ่ง ทีละสิ่ง หลายๆสิ่งรวมกัน ก็เหมือน เหมือนเล่นน่ะ <laughs> เหมือนต่อเลโก้ <laughs> อะไรประมาณนั้น แต่เลโก้คือแบบว่าเราเห็นภาพใช่ป่ะ แต่นี่อยู่ในหัวไง นะ เดี๋ยวพี่เอกขึ้นภาพปุ๊บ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 ให้ดูนะคะ ก็ เอ่อ รีบทำข่าวทำภาพให้ได้เห็น เพราะว่าอีกทีนึงก็เราก็จะได้ร่วมถวายด้วยกัน เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ กดติดตามไว้เรื่องเดียว เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดที่จะได้อยู่กับกุศลด้วยกัน เพราะว่าเวลาเราถวายเราถวายร่วมกัน
อ่าก็ขออนุโมทนาทุกๆเม็ดฝนทุกๆจาคะสัมปทานนะที่ได้ร่วมกันทำมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะซึ่งตอนนี้ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะลานผึ่งบาตรตากจีวร ก็ใกล้จะเสร็จละใกล้งวดละแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีเพิ่มประสานเรื่องของเอ่อม่านที่กันกันฝนเหมือนกับที่ภัตตาเคนะผ้าใบกันฝน ก็น่าจะเรียบร้อยภายในเร็ววันนี้นะได้อุปถากนะอ่าตัวแทนคณะศิษย์มาช่วยดูแลทุกวันนะตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะก็เลยทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็งานปราณีตเรียบร้อยนะอาจารย์ก็ได้ได้ได้ดูไปพร้อมๆกันด้วยนะดังนั้นพวกเราก็ติดตามกันจะได้ทราบความคืบหน้านะของทางวัดนะแล้วก็มีอะไรก็จะประชาสัมพันธ์นะทางช่องทางพุทธวจนะเรียวต่อไปนะก็ขออนุโมทนาในทุกๆจาคะสัมปทาใหม่ครั้งแล้วก็ตั้งเจตนาให้ถูกต้องนะละความตระหนี่เป็นมลทินเพื่อให้เกิดผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ขออนุโมทนานะสาธุ
ไม่ว่าอะไรจะดำเนินไปแบบไหน เราจะได้รู้ไปพร้อมกัน ทำไปด้วยกัน เม็ดฝนตกด้วยกันบนลานผึ่งบาตรและก็ตากจีวรก็ต้องอนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่ร่วมกระทำจาคะมาวันนี้พระอาจารย์ท่านก็เมตตามากเลยเพราะว่าผ้าใบซึ่งเก่ามากอะค่ะก็ขอบอกว่าไหนๆแบบ ก็คืองดงาม ทั้งหมดละ อย่างเงี้ยค่ะก็ก็เปลี่ยนให้ได้ใช้ได้สะดวกก็เรียกผ้าม่านอัตโนมัติมาก็ยังตกได้อยู่นะทุกๆเม็ดฝนนะคะ ร่วมกัน เป็นกำลังให้กันนะคะแล้วก็กำลังใจสำคัญมากก็ต้องขอบคุณมากๆกำลังใจล้นหลามจริงๆขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็มีอะไรอีกคะพี่เอ๋ สิ่งหนึ่งที่ที่ตาสัมผัสได้ ในการที่เดิน เดินจริงๆเลย <laughs> เดินเดินจริงๆเลย ความปลอดภัย ความปลอดภัยมาแล้วนะคะคณะสงฆ์เดินณวันนี้ยังไม่ได้ใช้งานเขาแต่ว่าท่านเดินเนี่ยเราได้เห็นรอยยิ้มท่านแล้วนะคะ ก็ต้องอนุโมทนาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเอ่อ เราทำร่วมกันเราก็เป็นฆราวาสผู้รู้ความด้วยกันนะคะก็ทำกับกุศลเนาะอยู่กับกุศลด้วยกันนะก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าอนุโมทนาและก็รักค่ะ แล้วพบกัน